สวัสดีคร
ตั้งใจนะ
ั บพี่น้องครับพบพ้อกันในช่ว
คาถาสี่บทปรากฏนะที่ขออนุญาตนะครูบาอาจารย์ที่จะกล่าวนำเป็นมนต์ประกอบ
งเที่ยงเกือบบ่ายนะครับ ตอนนี้นะพี่น้องเป็นเวลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประมาณ เที่ยงบ่ายๆนี่แหละพี่น้อง เวทีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รถลำโพงก็ได้จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด
พี่น้องเอารถมาจอดบังด้านหลังไว้ โอ้กว้างอีก กว้างแบบกว้างเลยครับพี่น้อง
พุทธังรวยธัมมังรวยสังฆังรวยพุทธังโภคารามิธัมมังโภคารามิสังฆังโภคารามิอิติอิติอิติปิโสโสทโรนะโมพุทธายะโอมนะโมพุทธายะ นะคาลิติสาธุ รวยด้วยปลอดภัยเอาสตังค์ไปติดโน่นเลยโยมโน่นตามนางฟ้าไป ลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุกโอ้โหพ่อนั่งแล้วลุกไม่ไหวแบงค์พันเต็มกระเป๋าเลยหนักสตังค์นะเนี่ย จ้ะไปติดเลยจ้ะ
นี่ไฟเฮาเริ่มงานแล้วครับพี่น้องลงน่าจะลงเมฆแล้ว
มันมีจำนวนจำกัดนะที่ว่าเนี่ย
ลงเมฆเอารถมาจอดครับกินข้าวก่อน
20% นะหมด คนที่เขาได้ไปเขามาบอก
กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยตามงานต่อ
ปลอดภัยชีวิตรอดก็ดีแล้วนะ จ้ะทำบุญ100 บาทโยมนะใส่สร้อยหนึ่งเส้นนะ ใครจะให้โคศกนะสวดมนต์เพิ่มพุทธคุณถือมานี่ นะพอตะวันเดือนมันหมายเยอะเกิน
ไอ้ตุ้ยไม่ได้เลิกตีใดครับ
บ่มั่นใจมาที่ส่วนมากตี 4ละขั้นต่ำ
ประมาณตี 4ตี 5
แค่หลายๆโพสต์หลายๆเด้อลงหลายๆ
ครับ
เพราะว่าฝากเพราะว่ามันเป็น มันเลิกแล้วเพิ่นบอกว่าความหวังเฮามื้อนี้ถือว่า มันแบบว่า มัน เขาเอิ้นหยังว่าคนบ่ค่อยนำปานใดทางนี้เฮาต้องแชร์หลายๆต้องซอยกันเฮาต้องซอยกันซองสองซอง
แม่
สองซองนี่ต้องซอยกันก่อนโปรโมทหลายๆโพสต์ลงหลายๆนะ
ช่วงนี้มีแต่เรา
ครับมีแต่ทางเฮาเด้ เพราะว่าตอนนี้คือเพิ่นบอกเพิ่นก็โปรโมทเพิ่นก็ว่าเพิ่น บ่ปานใดว่ะเฮาก็ต้องซอยเพิ่น โพสต์หลายๆเลย ไม่รักแกหลายๆพี่น้องวัดกองเงินเวรุวันลาดตะเคียนกบินบุรี สถานที่บอกไว้เลยกว้างขวางแห้งบ่ต้องห่วงพี่น้องสะดวกสบาย มองจากรถเป็นพันเลย หมื่นพุ่นแหละ
<laughs> ลงกันลงหมอลำนี่ได้ห้าวง
แปด เป็นร้อยคณะพุ่นแหละ
<laughs>
มาให้รักใจหลายๆพี่น้องทั้งกบินเฮาปกติบ่เคยผิดหวังมาเด้อพี่น้อง ฝากนะพี่น้องฝากหลายๆเลยเอาก็ต้องแชร์ต้องโปรโมทซอยกันเฮาไปเดี๋ยวต้องนี้พี่น้องต่อ
ผู้ใดที่มาเราก็มาเบิ่งอีก
หมายต้องมาต้องมาต้องมามื้อนี้
แม่น
มาให้กำลังใจกันหลายๆพี่น้องใหญ่นาลา
<laughs>
เนาะเอา
ส่งเฮากลับอีสาน ส่งเฮากลับ
กระซ้ำอีสานนั่นล่ะ รับไป
<laughs>
260 โลได้หมื่นน่ะ
ไกลเติบอยู่ครับนี่
อันตรายนะ ทำบุญสร้างโบสถ์ 100 บาท โอ้โห โยม ชื่นใจ ชื่นใจนะ เอ้า ช่วยกันติด ช่วยกันต่อ นมัสการหลวงพ่อ วันนี้ต่อแบงค์ให้นางฟ้า 100 บาท หลวงพ่อ หลวงพ่อเอากล้วยไปฝากลูกศิษย์ขับรถสักเส้นดิหลวงพ่อ นะ ลูกศิษย์มีรถ จ้า ถวายเลย นั่นแหละ นั่นแหละ หลวงพ่อพูดไม่ได้แล้วว่าจะเอาโน่นเอานี่นะ
ตั้งมิกแล้ว
ถวายให้ ทีมงาน เอาช้าก่อนนะ กรรมการเหลือกี่เส้น อ๋อ เหลืออีกโหลเดียว 12 เส้น
เอาละ มากันกินข้าวกินน้ำ กินข้าวแล้วเด้ ไอ้ กินข้าวแล้วไป กินข้าวแล้วไป พาได้หยังกินทีมงาน
เรื่องนี้มันได้ยินถึงโน่นเลย แม่ครัวทำกับข้าว 11 เส้นเดียว
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงของครับบัดนี้ อำเภอปราจีนบุรี จังหวัดกบินทร์ดิ
แม่น ถูกต้อง ทุย
ลงครัวยังต่อว่าโฆษกเลย เอ๊ะ คนที่เขา
เอาพอมาลี่อย่างนี้
คนนั้นอีกนะ ทำไมโฆษกไม่
เป็นยัง
เซาก็บ่เซาเจ้า
เป็นยัง
ติดแตกกันมาเนาะ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกับ
เหี้ยเลย
คุณหนูนาแล้วเนาะ ถ้าทรงพระอนุญาตให้เขาได้ โรงครัว โรงครัวเขาบอกอยากได้วัตถุมงคลที่โฆษกประกาศ
โอ้ มันนี่ คันนี้ก็ตรงที่นี่ดีครับ
ขอพระอนุญาตจากคุณหนูนา
รถมาจอดแล้วก็ลงของเทิงเวทีครับพี่น้อง ลงไฟลงฉากก่อนนะครับ ในช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ก็จะเป็นยืนจอนะครับ
มาหลายวันแล้วนะ ก็อยากได้วัตถุมงคลแบบนี้ แคล้วคลาด บูชาหน้ารถ
วัดกองเงินเวสสุวรรณ
สร้างโบสถ์เชิญเจ้าค่ะ
เวฬุวัน โอ้ย เวสสุวรรณ
พ่อคุณแม่นะ คุณ
วัดกองเงินเวฬุวันนะครับ
น้องพร้อมด้วย
มาครับ มาม่วนนำกันมื้อนี้ครับ น่าจะเลิกดึกนะครับ เลิกดึกมากเลย เกือบๆ เช้าครับพี่น้อง
เชื้อสายจีน ทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะเจ้าค่ะ ติดผ้าป่าคนละแบงค์คนละใบ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
โอ้ย
รวยรวย ปัง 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 โอ้โห อะไรเนี่ย เคาะกะละมัง เคาะระฆังให้ฟังกัน เอาเชิญเชิญเชิญจ้ะ นะ บุญกุศลเป็นสิ่งสำคัญ เอาสวัสดีคณะนักบุญที่มา
มาแล้วนะครับ รถสองคัน
นึกว่านักบุญเดินทางไกลมา อาจารย์ อาจารย์ยืนบังลูกศิษย์หมดเลย โฆษกคนนี้ จะบอกว่าอาจารย์นี่ร่างกายสมบูรณ์จะไม่ได้นะ ก็เลยบอกเลี่ยงๆ ว่าอาจารย์ยืนบังลูกศิษย์หมดเลย นี่ลูกศิษย์ทำบุญบ้างสร้างปัญญานะ อาจารย์จะพาลูกศิษย์ไปไหนหนอ เขียนบอกให้หน่อย เขียนเลย คณะโรงเรียนอะไรอะไรอะไร เขียนมา ทุกวัดเขาก็จะทำอย่างนี้แหละนะ ใช้เสียงออกอากาศ ประกาศคุณงามความดี พ่อ
ฮะ
พ่อจ๋า
อิหยังกว่า
แม่จ๋า สร้างโบสถ์สักแบงค์หนึ่งนะ ติดผ้าป่าเลย
ฮะ
ตรงนี้จ้ะ นี่ตรงนี้เลย ก่อนจะกลับบ้านนะ เอาเขียนให้หน่อย คณะครู อาจารย์ เขียนชื่อคณะ
อิหยังกว่า
มีลูกศิษย์มาเปลี่ยนขายทอง บอกให้หน่อย เดี๋ยวจะเดิน
ปิดประตูไว้
หนูที่มา
แล้วว่าอิหยังกับพี่เน้น
ที่นะ ไปสอบถาม
โอ้
พี่เลี้ยงที่จะออกบอกว่าคนที่มาเปลี่ยนด้วยว่าทำยังไง นะ ทำยังไงแนะนำให้เลย
นี่ โอ้ นี่เป๊ะมากครับเนี่ย ที่วันนี้นะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ ครับ กว้างครับ โอ้ย ป่ะ
จะมาแล้ว
น้อง
มาแล้วก็ขอเรียน
ครับ คลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ